ทุกคนขาใครที่คิดว่าการทำ Affiliate หรือการทำออนไลน์นะคะ ไม่ต้องลงทุนหรือทำธุรกิจ Nu Skin ไม่ต้องลงทุน คุณกำลังเข้าใจผิดค่ะ ทำธุรกิจ Nu Skin ต้องลงทุนค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยจะสมัครสมาชิกฟรีก็จริงนะคะทุกคน เล่นแอปได้ฟรีเอาไปขายได้ฟรีๆก็จริง แต่ว่าจากประสบการณ์ของมีนนะคะทำมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดปีนะคะ ยังไงยังไงขี้ริ้วขี้เหร่คุณก็ต้องเคยได้ลองใช้สินค้าค่ะ ถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ได้ลงทุนกับการใช้สินค้าเอง หรือไม่มีสินค้าติดตัวเองเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเนี่ยค่ะ เวลามีลูกค้ามาถามนะคะ พลังงานหรือสัญญาณเขาก็จะจับได้ทันทีเลยค่ะ ว่าเราไม่เคยได้ใช้มันจริงๆ ถึงแม้เราจะอ่านข้อมูลมานะคะ มันก็จะจับโป๊ะได้เลยค่ะทุกคน ข้อที่สองค่ะ อย่างน้อยคุณจะต้องลงทุนกับเรื่องของเวลาค่ะ ไม่มีหรอกนะคะที่แบบว่าไม่ได้ใช้เวลากับมัน ไม่ได้ลงลงเวลาในการลงมือทำกับมัน แล้วจะเกิดผลงาน คุณจะต้องใช้เวลาในการลงมือทำค่ะ แต่มันไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดของทั้งวันคุณแค่นั้นเอง ใช้เวลาที่คุณว่างอาจจะเป็น สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันนะคะ หรืออาทิตย์หนึ่งจะทำสักประมาณ สอง วัน ก็ไม่มีใครว่าคุณค่ะ และอีกเวลาหนึ่งที่คุณจะต้องลงทุนเลยนะคะ ก็คือเวลาของการเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้กับใช้กับตัวเอง เรียนรู้กับเภสัชกรของบริษัท เรียนรู้กับระบบการเรียนรู้ว่าคนสำเร็จเขาทำยังไง เขาขายกันยังไง อันนี้ก็คือต้องลงทุนค่ะ ส่วนลงทุนทุกอย่างก็ต้องมีความเสี่ยงทั้งได้แล้วก็ไม่ได้นะทุกคนเนาะ มีอยากให้ทุกคนมี mindset ที่ดีก่อนนะคะ ถึงแม้ยุคนี้ทุกอย่างมันจะมีคำว่าสมัครฟรี หรือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามนะคะ ทุกอย่างต้องลงทุน ถ้าเรามี mindset เกี่ยวกับการลงทุนที่ถูกต้อง เราก็จะได้กำไรที่ถูกต้องเช่นกันค่ะ